ละ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม hearthstone ในโหมด battleground ครับผม เอาละในครั้งนี้จะเป็นยังไงก็ มาเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ลุ้นไปพร้อมกัน คลิปหลังๆมานี้ทำหน้าที่ค่อนข้างดีนะ <laughs> สองคลิปล่าสุดนี่คือเล่น2ตาได้ที่1 2ตาเลย happy อาจจะโชคดีแบบโชคมันเข้าตัวมันเข้าตัว ผมก็ happy นะ เดี๋ยวมาดูว่าครั้งนี้จะเป็นแฮตทริกทำได้อีกเกมนึงไหม แต่ยังไม่เจอคู่เลยครับ ช่างเป็นคนที่เหงาหงอยอะไรอย่างนี้ครับ โอเคเหมือนจะเจอละ จัดไปครับ มา เกมนี้นะครับมีทั้งวิญญาณท่าโจรสลัดมังกรปีศาจแล้วก็สัตว์ มีนอสโดมูอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่มีเมอร์หรอกแปลว่า stat น่ากลัวน่ากลัวทำได้นะเน้น stat เอาไว้ก็ไม่เลวเลย ลอง rakanishu ไหม rakanishu ความสามารถเขาดีนะแต่ว่าต้องใช้แบบหลังๆจะยิ่งดีจะยิ่งคุ้มแรกๆพยายามอย่าไปกดมันเลยครับ buff แค่แบบกระจึ๋งหนึ่งอะไม่เอา โอ้โห เจอเดดวิงด้วยตาแรก
อ้าวแม่ทัพคนโปรดของข้ากลับมาแล้ว พร้อมจะเริ่มหรือยัง
ผมไม่รู้ว่าเขาหยิบอะไรอ่ะ จริงๆมันก็น่าหยิบเจ้านี่นะแต่ เอามังกรมาสักหน่อยนะ โอเค เพราะว่าถ้าเขาหยิบโทเค็นสมมติเขาหยิบโทเค็นนะผมจะเสมอทันที
สู้ให้สนุกนะเพื่อน
อุ้ยไม่ใช่โทเค็นครับแต่มันอ่ะโอเคเสมออยู่ดีมันเกือบเป็นโทเค็น โอเค เสมออย่างนี้ happy ครับผม
ยินดีต้อนรับกลับมา
ตอนนี้ก็จะ
ข้างนอกเป็นไงบ้าง
up ปุ๊บแล้วก็ปล่อยผ่านนะครับคู่ต่อสู้เป็นอะไรคู่ต่อสู้เป็นโจรสลัดหนึ่งโอเคมีแต่เสมอละ เพราะมันไม่มีทางเป็นโจรสลัดระดับสูงแต่ว่าผมเขาก็อัพดาวไวเหมือนกันนะส่วนตัวผมอะผมจะชอบใช้ secret ไวๆ เพราะว่ามันจะมี secret Ice Block หาไวเท่าไหร่ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวลองดู
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ไปเลย rakanishu ต้นเกมเรายังไม่รู้แล้วว่าเราจะเล่นอะไรอะนะ นิยมนักเหรอ <laughs> 1-1มันสู้เราไม่ได้ครับของเรา 1-2 ครับ เลยสามารถทำ damage ใส่ได้
เมื่อกี้สุดยอดเลย
โอ้
กดดันต่อไปนะ
แต่ยิ่งเรามีโทเค็นเยอะอะแร็กนา <laughs> รอสนี่ยิ่งโอเคไง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องของเราครับ มันเป็นเรื่องของเขา เราต้องเล่นตามที่เราเห็นว่าสมควร เกมนี้มีโจรสลัดเพราะฉะนั้นต้องทำแบบนี้ ไม่มานี่โอเค อย่างที่บอกเกมนี้มีโจรสลัด เพราะว่าผมสามารถรวมแมวหัวหน้าให้เป็นสีทองได้ แล้วผมอาจจะหยิบ โกกับเบอร์มาได้เลยเพราะว่ามันเป็นทอง 2ตัวทันที
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ถึงเขาจะใช้ความสามารถได้อย่างแบบเต็มที่4ตัวก็ตามอ่ะ แต่ผมต้องทำครับ ฆ่าได้ตัวหนึ่ง เขาน่าจะ happy อยู่ ผมก็เจ็บๆนิดๆคันๆ ไม่เท่าไหร่ครับ
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
โอเคได้อยู่ โอ้ ถ้าเจอแมวนี่ผมจะเศร้ามากเลยนะ ดีครับที่ไม่ได้เจอ elemental กับโจรสลัดไม่ต่างกันในความคิดของผมนะ ไม่ต่างกัน แต่เอา elemental ดีกว่า แล้วก็หยิบเจ้านี่มา พร้อมกับหยิบ stat โอเค น่ารักขึ้นครับ
จง
โอเค
แนวทางของโจรสลัดกำลังไปได้สวยเลยนะ
ถ้าตาหน้าได้แมวมานี่จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดเลย แมวตัวนั้นเลย โอเค แต่เขามีเงินตั้ง2อ่ะ เขามีเงิน6เลยอ่ะ โหดมากตรงนี้แหละ เสมอเสมอกันไปครับ ไม่ทำร้ายกัน happy ลูกแมว ไม่ได้นะ
แพ้มาเหรอ รวบรวมพลังใจแล้วกลับมาให้ได้นะ
<laughs> ตอนนี้น่าสนนะ ตอนนี้เล่นได้หลายแบบมากเลย ผมเปลี่ยนเป็น elemental นิดๆ
มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
อันนี้มันบัฟ1-1ดีกว่า โอเค เก่งขึ้นมานิดๆ เดี๋ยวผมจะเริ่มใช้ความสามารถฮีโร่แล้วนะ เพราะว่า มันได้แล้วไง แต่ ผมต้องเลือกก่อนว่าผมจะใช้ใส่ตัวไหน ในบอร์ดตอนนี้เอาความเป็นจริงเลยนะ มันยังกำหนดไม่ได้ครับว่าผมจะเล่นอะไร ดีไม่ดีอาจจะต้องยังไม่ใช้ก็ได้ เพราะว่าถ้าใช้ไปแล้วผมขายนะ เงินที่ผมลงทุนไปกับตัวนั้นน่ะ มันจะสูญเปล่า มันจ่ายทั้งสอง แต่ว่าการจ่าย2อันเนี้ย buff 3แล้วนะ ตอนนี้ buff เยอะขึ้น ก็มีทั้งข้อน่ารักด้วย แต่ถ้าจะ buff ให้กับใครผมคงจะ buff ให้กับก้อนหิน
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
เจ้าตัวหินตัวนี้ หินล้อมเหลว หืม เอ้าผมไม่ได้ตั้งใจจะทำนะ เอ้ากลับมาจบการต่อสู้ทันทีเลยครับ แล้วผมชนะด้วย ผมชนะ <laughs> งงไหมล่ะ ใครงงผมไม่รู้แต่ผมงงครับ นั่นคือสิ่งสำคัญ
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
ครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นเจ้านี่หรือเจ้านี่ดี อันนี้ก็ buff เยอะเนาะ แต่เนี้ยถ้ามันตายมันก็ buff ทั้งบอร์ดไง 6-6 แต่เนี้ย buff 3-3 buff 3-3 แล้วก็ buff อีก 1-1 เป็น 4-4 ไม่คุ้มเท่าไหร่ แต่ก็พอได้อยู่อะ เก็บอันนี้ไว้เป็นคู่ก็พอ โอเค อย่างน้อยมันทำให้ elemental ของผมกลายเป็น 70 เลย แข็งแกร่งเอาการ ของเขาเป็นสาย Beast ถ้าตาหน้าผมยังไม่เจออะไรที่จำเป็นในการใช้ ผมอาจจะขายลูกแมวทิ้งไปนะครับ อัพดาวแน่ๆตาต่อไป แต่ถ้ารวมตัวได้เลย ผมมี2คู่ก็คือ เจ้านี่ครับ ทายาทแห่งเอ็นซอสนะครับ เน้นคำ แล้วก็แมวจรจัด ถ้าผมได้คู่ของสักตัวใดตัวหนึ่งอย่างเงี้ย การอัพดาวของผมอ่ะจะดีขึ้นเยอะเลย เพราะผมหา5ดาว
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
มา เดี๋ยวดูหน่อย โอ้โห เขา burn attack ไง กลายเป็นเขานำ แต่ถ้าผมตีก่อนอ่ะไม่แน่ แต่พอผมไม่ได้ตีก่อนเนี่ยแหละ มันเลยทำให้ผมแย่ครับ แต่ที่เหลือเราก็ไม่ได้แย่ เพราะว่า attack สูงถึง5ถ้าเขาตีซ้ายนะ จะจบเลย ถ้าเมื่อกี้เขาตีซ้ายอ่ะ เราจะกลายเป็นเสมอกัน แต่เนี่ยพอเขาตีขวาปุ๊บผมมาเลย แพ้ไป ตอนนี้เขาตีดี แต่ไม่เป็นไรครับ เกมนี้วัดกันยาวๆ
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆไหม
มีตัวดีๆด้วย โอเค ผมคงต้องทิ้งลูกแมวแล้วล่ะ
ฉลาด
เปอร์เซ็นต์สูงที่ผมจะขายไง หินก้อนหินก้อนที่2ไหนๆมันก็โดน freeze เอาไว้แล้วอะเนาะ buff ดี แล้วก็โยนเจ้านี่ลงไป โอเค แต่จริงๆอ่ะผมสามารถขาย2ตัวเนี้ย แล้วก็เอา buff อ่ะมาโยนให้กับเจ้านี่ได้ buff ถึง 4-4 เลยนะ มันจะ stat สูง แต่ผมไม่อยากขายตัวที่มีโอกาสที่จะเป็นคู่ให้กับผมได้ เก็บเอาไว้ดีกว่า ไว้ตาหน้าค่อยทำก็ได้ เพราะว่าพลังชีวิตของผมยังถือว่าอยู่ในระดับที่ปลอดภัย stat on board ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นมันไปเยอะอยู่แค่ตัวเดียวครับ แต่เราสามารถเติม stat board ได้จากลูกของทายาทของเอนซอสอยู่
ทำดีแล้ว ทำต่อไปนะเพื่อน
ครับผม ไหนดูซิ โอเค stat ผมว่าผมชนะ ขอตีก่อนมั่งเถอะ สักครั้งหนึ่งนะ สักครั้งหนึ่งนะ ไม่ได้เลย สักครั้งหนึ่งก็ไม่ให้ กว่าผมจะฆ่าให้เจ้าขวามือตายนี่ก็หลายฮิตอยู่เหมือนกันนะ กว่าจะตาย อ่ะ ตี1-1ไหม ไม่ก็3-2ที่เพิ่งเกิด เพราะว่าตีแล้วเขาไม่ตายนั่นเอง ข้อดี โอ้ แล้วก็มาตายอยู่ดีครับ ไม่เป็นไร เพราะว่า stat โดยรวมของผมถือว่านำอยู่หน่อยๆ ขึ้นอยู่กับว่าลดดาวได้ โอเค เขาโดน3ดาว on board ตัวกับผมอีก4เป็น7น่ารัก
คุณมีฝีมือทางนี้นะ
ไหนดูซิ มอบ2-2ก็ไม่เร็วนะ ผมหยิบเจ้านี่มาผมรีครับ หาตัว แมวเพิ่งจะมาแต่ไม่ทันละ รีอีกที โอเค ได้ตัวที่ค่อนข้างใช้ได้ ผมว่าต้องขายตัวซ้ายมือทิ้งไปแล้วล่ะ มีอีกวิธีหนึ่งนะ คือซื้อครับ และรีได้อีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายละ และรีไม่ได้ละ
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
ได้ตัวดีด้วย
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
ใส่ให้มันด้วยแล้วกัน หรือว่าให้เจ้านี่ดิ ให้เจ้าเนี่ยแหละ เก่งกว่า ทีนี้ผมก็ได้หลายคู่ละ <laughs> คู่เพิ่ม 11-8 ถือว่าเป็นตัวสตาร์ทที่แข็งแกร่งเอาการ ถึงแม้ว่าจะตีเจ้าตัว เขาพ่นดีนะนั่นน่ะ เพราะว่าเขาฆ่าเราก็ยากอยู่ แล้วเจ้าเนี่ยโจมตีปุ๊บพ่นซ้ายหรือขวาก็ได้ ได้หมด เขาแพ้แล้วครับตัวนี้ เขาได้ elemental ดีๆนะ แต่ rakanishu ของเรา เหนือกว่าครับ โอเค ทีเนี้ยหวังรวมทองอีกทีหนึ่ง ผม First Blood ไปได้แล้ว1คน
เมื่อกี้สุดยอดเลย
เอาละ
ดันต่อไปนะ
ผมยังไม่อัพดาวแล้วกัน ขออยู่ต่อ ไฮดรา ไฮดราน่าสน แต่ใจบอกว่าอย่า
ถ้าจ้าง
โอเค
ตัวนั้นเจ้าจะได้
สวย
triple
ทำเลยไหม อาจจะได้โนมิก็ได้ครับ
เฮ้ย triple นี่นาเอารางวัลไปเลย
โอเคโยนลงไป โนมิ ไม่มาครับ เศร้าเลยอะ ผมไม่รู้จะเก็บอะไรเลยครับ เอาบารอนมาเผื่อไว้แล้วกันนะ เผื่อใช้ในอนาคต โยนเจ้านี่ลงไป แล้วก็บัฟให้กับตัวที่2ด้วย บารอนผมเอามาเผื่อไว้ อาจจะใช้ในตอนจบ อาจจะใช้ในช่วงหลัง ตาหน้าอัพดาวแน่นอน อัพดาวแล้วก็ลอง refresh สักครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้าอัพดาวแล้ว refresh และเจอเจ้านี่แล้วก็รวมเป็นสีทองจะดีขึ้นเยอะเลยครับ จากปกติตีทีละ2ครั้งกลายเป็นตี4ครั้ง ผมว่าก็รับมือยากอยู่ อย่างที่บอกว่าเกมนี้ไม่มีเมอร์ล็อก เพราะฉะนั้นเน้น stat เอาไว้อะได้เปรียบ ทีม elemental ก็เป็นหนึ่งในทีมที่ stat สูง แต่ ผมยังไม่เจอตัวที่แบบว่าเป็น elemental ที่แท้จริงที่สามารถทำให้ stat มันเยอะได้ นั่นก็คือมี2ตัวครับหลักๆ จะมีโนมินะครับ
ข้าว่าเจ้ามีโอกาสชนะ
อยู่5 ดาวเป็นโนมิ แล้วก็ Little Rack อยู่6ดาว 2ตัวนี้ จะช่วยทำให้ทีม elemental สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ ถ้าเล่นโดยใช้เจ้าตัวปาร์ตี้อันเนี้ย stat จะไม่สูงเลย จะไม่สูงเท่าที่ควรที่ elemental ควรจะทำได้ แต่ stat ตอนนี้ผมมันก็แบบพอจะเถียงใครได้บ้างเยอะอยู่เหมือนกัน ขอตีก่อนดีที่สุดใช่ โอเค เราสามารถจัดการตัวที่ buff คนอื่นได้ ตัวนี้เป็นปัญหาต้องรีบหันไปฆ่าเขาก่อน ตีครั้งแรกดีครับ ตีไม่ดีเท่าไหร่ ตีไม่ดีเลยแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะที่เหลือเราน่าจะชนะ stat เลยละ โอเคเขาตีไม่ดี ถ้าเขาตีตัวซ้ายเนี่ยเขาลดดาวไม่ได้อีก2เขาจะโดนอีก โดนไป9นะครับ
เมื่อกี้สุดยอดเลย
โอเครวมทองได้
ดันต่อไปเถอะ
หา6 ดาวกันเถอะ สวยงามเลยอะ สวยงามมากด้วย Little Rack เยี่ยม Little Rack นี่ใช่เลย ผมขายเจ้านี่ทิ้งครับ น่าเล่น elemental เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ เขาเป็นอะไร เขาเป็นมังกร โอเค ตัวหน้าสุดของผมอะเหนือมากตอนนี้ แล้วผม buff ให้ได้ตาละ 5-5 จากการใช้ความสามารถฮีโร่ หรือถ้าผมเจอ elemental ดีๆ ผมสามารถ cycle elemental เพื่อ buff board โดยใช้ Little Rack ในการช่วย buff จะดีกว่า เดี๋ยวมีตัวหนึ่งต้องขายละก็คือเจ้าหยดน้ำ คือผมยังไม่เจอตัวที่เป็น elemental และดีๆ ควรจะหยิบติดบอร์ด ที่มีอยู่ on board อันนี้บางตัวก็ไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการจริงๆ แต่มันก็แบบติดบอร์ดได้ เช่น หยดน้ำกับเจ้านี่ มันยัง trade ได้ อันนี้ยังพอ buff ให้ได้อีกนิดๆทีละนิดทีละนิดมัน buff น้อยมากครับ มัน buff สู้ Little Rack ไม่ได้เลย แล้วข้อดีข้อเสียต่างกันนิดนึงของ 2 ตัวนี้ก็คือ เจ้าเนี่ยมันจะ buff แต่ elemental แต่ Little Rack มัน buff ให้กับใครก็ได้ครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่น elemental มัน buff ให้ แต่ว่ามันจะ buff ให้เท่ากับ ระดับดาวของ ตัว elemental ที่เราซื้อ คือ 2 ตัวเนี้ยเหมือนกันอย่างหนึ่งตรงที่ว่าต้องเล่น elemental ลงไปที่บอร์ด มันถึงจะทำความสามารถ buff แต่ Little Rack buff ให้กับตัวไหนก็ได้ ไม่จำกัดสาย แต่เจ้านี่จะ buff ให้แต่ elemental โอ้โห 40 เลยเหรอ เยอะจังนะ แล้วผมจะสู้ตัวขวามือได้ยังไงนั่นน่ะตอนนี้ผมเจ็บหนักมากเลยครับ เพราะว่า 10 ดาวนะนั่นน่ะ 10 12 15 18 โอ้โห 22 ถ้าคิดเลขทันนะ 23 <laughs> เลขมันมาจากไหนอีกหนึ่ง โห Little Rack เข้มมากครับ แล้ว stat เขาจะเพิ่มขึ้นทุกตาด้วยหลังจากนี้
ไม่เป็นไรหรอกใครๆก็เจออุปสรรคกันทั้งนั้น
เป็นสิครับ คุณจะมาบอกไม่เป็นแบบง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะผมหยิบตัวนี้ได้ อาจจะรวมทองได้ อาจจะ ฮึบ โอ้โห เศร้าละ เศร้าละ เริ่มเศร้าละ โอเค เจอตัวที่ใช้ได้ครับ ผมมาขออนุญาตขาย2ตัว เพื่อผมจะเล่นเจ้านี่ เพื่อให้มัน buff เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง
ถ้าเป็นข้าก็จะ
แล้วก็โยนเจ้านี่ลงไป เพราะมันเป็น4ดาว buff elemental buff เยอะดี แล้วก็ได้ตัวที่ติดบอร์ดได้ดีด้วย แล้วมันเป็น4ดาว buff ได้เยอะ แล้วเติมคู่ด้วยครับ โอเค ผมมาได้แค่ตัวหน้าสุด ตัวอื่นยังไม่ work โดยเฉพาะ Little Rack ยังไม่สุดพอ ผมเสี่ยงมากเลยนะ หลังจากเนี้ย อย่าเพิ่งตายตาหน้าแล้วกัน หวังว่าเราจะจัดการเขาได้เขาเล่นทีมปีศาจซะด้วยสิ ปีศาจจะมี stat ที่เหนือมาก ปีศาจเนี่ย stat มันเหนือ ดีไม่เขาน่าจะชนะไม่เขาแพ้มา เขาเสมอมาดีกว่ากับโอมู เขาแพ้ Little Rack มา แต่เขาแพ้แค่7 damage ครับ ไม่เหมือนกับผม ผมโดนมาตั้ง 23 อาจจะแพ้ครับ ผมอาจจะแพ้ละ ก็ ผมเดาว่า stat เขามันเวอร์มากอะ โดยเฉพาะถ้าเขามีปีศาจ2ตัว ก็ยิ่งน่ากลัว มาหวังลุ้นกับตาหน้ากันแล้วกัน คือ Little Rack อะมันจะดีมากเลยนะ ถ้าเราหา elemental ที่หา elemental ได้อะมันเป็น 5 ดาวครับ คือตัวมันอะเป็น 5 ดาว แล้วมันหา elemental อีก ตัวเดียวเนี่ยคุ้มเลย แต่ต้องหาให้เจอ นั่นแหละประเด็น เรามีอยู่ 2 คู่ด้วย เราสามารถหา Little Rack เพิ่มได้จากการรวมเป็นทอง
เจ๋งๆมาที่นี่ทั้งนั้น ร้านข้ามีซอสมัสตาร์ดจิ้มเพรสเซลเผ็ดจี๊ด
จ้าเผ็ดจี๊ด
ข้าว่าเจ้าชนะได้
ผมว่าผมแพ้แน่ครับบ๊อบ ดูนะ stat มันต้องบ้า ไม่มากไม่มากขนาดนั้นเลย ผิดหวังนะ ผมผิดหวังในตัวคุณนะ เพราะว่าผมกำลังจะตี อ๋อ ดีไวชิลใช่ไหม อ่ะผมตี4ที พวกโล่ไอเนี่ยตายหมด แล้วผมเถียงได้ครั้งเดียว ต้องภาวนาให้มันตีดีๆ แล้วมันยังไม่ตายเช่น ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะเพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าผมจะสามารถชนะ stat ที่เหลือได้ 7 7 2 14 แพ้ครับ ยังไงก็ยังไม่ตายอะเพราะว่าตัวนี้มันดาวเดียว ยังมีโอกาสอยู่ ติด top 5แล้วเหลืออีกครั้งหนึ่ง
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
ผมเจอศพ เอ้ย แต่ถ้ามี ice block แล้วก็ผมโอเค ผมเจอศพ ศพโดนอะไรมา ศพเป็นทีมโจรสลัด ไม่รู้ละ ผม ice block ก่อนเลย ยังไงก็ไม่ตายอะ โอเค รีนะ เนี่ย ตัวนี้แหละที่ผมบอก รีทีนึง
เล่นใหญ่เข้าไว้ ไม่งั้นก็แพ้กลับบ้าน
ได้อีกทีนึง สุดท้ายละ ฮึบ ผมต้องเทรด ได้ดาวเดียว น่าเกลียดมาก โอเค ไหนดูซิ ครั้งนี้ล่ะ ตัวนั้นได้เลยล่ะ เพราะว่ามัน buff ให้กับ elemental ทุกตัวในบอร์ดครับ แล้วผมจะแอบมั่นใจนิดนึงนะว่าผมจะไม่ตาย
เสือมินเนี่ยนใหม่ได้คอมา
เอาเป็นว่ายังไงเราก็มีไอซ์บล็อก
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ครับผม โอเคมองจาก stat เฉยๆนะผมชนะ มองจาก stat เฉยๆอะชนะแต่ไม่รู้ว่าดวงการโจมตีมันจะ เปลี่ยนแปลงได้มากขนาดไหนเพราะว่าผมตี4ครั้งตรงเนี้ยผมฆ่าได้3ตัวแน่ๆโอ้อย่างนี้ฆ่าได้4เลยครับ เยี่ยมเขาไม่มีหัวหน้าโจรสลัดถ้ามีหัวหน้าโจรสลัดเกมจะเปลี่ยนทันที โอเค ได้อยู่ แล้ว4คนที่เขาตีกันเองนั่นน่ะเดี๋ยวมาดูว่าใครจะตัวแตกหรือว่าไม่ตัวแตกนะ แล้วแต่ดวงเขา โอเค top four แล้ว ผมกลับมาเจอ Little Rack ใหม่
เนี่ยนของเจ้า
อันนี้แหละจะหนักมากแต่อย่างที่บอกผมมี
หาได้
Ice Block อยู่บนหัว การทำแบบนี้จะทำให้ผมสามารถหาตัว6ดาวได้ครับจากการเล่นเจ้านี่แล้ว ผมได้ตัวนั้นโอเค ตอนนี้น่าจะ Ice Block น่าจะแตก ตานี้ Ice Block แตกแน่แต่ตาหน้า ต้องลองอ่ะ ต้องหา Little Rack ให้ได้มากกว่านี้ แต่ว่าโอ้ Little Rack เรามันไม่ยอมเชื่อฟังหรอกเพราะว่าเรากำลังจะเจอกับ Ragnaros เลยครับตัวเป็นๆอ่ะเอาเป็นว่ายังไงตอนนี้เราไม่ตายสองคนนั้นเขาตีกันถ้ามีคนใดคนหนึ่งตาย ผมก็โอเค ผมอยากให้เจ้านี่ตายนะเพราะว่ายิ่งหลังๆอ่ะมันหาไอซ์บล็อกได้ด้วยตัวของเขาเองไงเขาจะ มีความสามารถไม่ตายได้ง่ายมากกว่าคนอื่น เดี๋ยวมาลุ้นกัน มา ลุ้นดีอ่ะตาหน้าผมหยิบ elemental Buff มาใช่ไหมแล้วผม refresh พยายามหา Little Rack ให้ได้อีกตัวหนึ่งถ้าได้อีกตัวหนึ่งนะสองตัวนี้ผมจะทิ้งไปเลยเพราะว่าถ้าเจ้าเนี่ยผมรวมทองมันได้อะความสามารถมันดีมากเลยถ้า stat มันยิ่งเยอะๆอะผมจะพยายามใช้ความสามารถของ rakanishu เยอะๆนะ buff ตาเรา66ตอนนี้ buff ตาเรา66และใจ2ไม่เหมือนกับแร็กนารอสของเขาอะมัน buff ตาเรา66เหมือนกัน buff ให้ตัวซ้ายขวา แบ่งกันแบ่งเป็น3-3 2ครั้ง ซ้ายสุดขวาสุด stat มันเยอะมากแน่ๆผมกลัว เดี๋ยวผมจำได้ ไว้อย่างนี้ครับเพราะว่าตัวของเขาอะ มันจะมีไอ้ตัวนี้เนี่ยแหละที่เป็นโล่ครับอยู่ขวามือสุด มันอึดผมต้องเอาเจ้าเนี่ยย้ำ
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ลองดู อาจ จะมีโอกาสที่ไม่แพ้นะ มันอยู่ขวามือสุดอะทำลายโล่ให้หน่อย เล็งไปขวาสุดเลยแล้วก็ตีโล่ทิ้งไปเลย สวย นั่นแหละ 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 นั่นแหละดี อุ้ยเก็บชีพปิดชีพได้เยอะ แต่เราก็แพ้อยู่ดี <laughs> แต่บอกให้เขารู้ว่า เรารู้นะว่าต้องจัดการยังไง ไอซ์บ็อกทำงาน โอเค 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 เยี่ยมตัว secret ตาย ทีนี้ผมต้องไปเจอกับเจ้าตัวโอมูแทน
ยินดีต้อนรับกลับมา
มันจะสลับกันเจอครับ
ข้างนอกเป็นไงบ้างอะ
ผมต้องขายไปก่อน เพื่อให้การรีมีโอกาสเจอมันครับ
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
โนมิไม่ทันแล้วผมบอกเลยว่าไม่ทันแล้ว ไม่เอานะ ไม่งั้น stat มันจะน้อยมากเลยนะ มันไม่ทันการนะครับ มันไม่ทันการจริงๆ
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุดแต่มันสู้เต็มที่แน่นอน
ผมต้องแอบทำอย่างนี้นิดหน่อยอ่ะ ผมแพ้อยู่แล้วล่ะตาเนี้ย ผมไม่รอดละ แต่ขอให้มีโอกาสสักนิดนึงได้ไหม
ฉลาดเลือกนะเนี่ย
ขอให้มีโอกาสที่จะชนะสักนิดได้ไหมครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร เขาเป็นมังกร โอ้โห มังกรเข้มแน่เลยอะ แล้วมังกร HP เขาเยอะขนาดนั้น แล้วมาถึงตอนเนี้ย ผมว่าเขาต้องไม่ธรรมดา แล้วเขาจัดการตัว secret มาด้วย กระจุยครับ ให้เขาตีก่อนไป ช่างมัน ทำลาย DY Shield โอเคฆ่าได้ โอ้โห น่าจะทำลาย DY Shield น่าจะเป็น option ที่ดีที่สุด ผมแพ้แล้วทุกคน โอ้ ไม่ถึงฝันครับ เพราะว่าผมหาตัวที่แบบเป็น main ในการ buff ได้น้อยมาก ผมได้แค่ Little Rack 1ตัวแล้วจบเลย มันไม่ไหวอยู่แล้ว ถ้าเจออย่างนี้ คนนี้มีสิทธิ์ชนะ Little Ragnarok นะ คนนี้มีสิทธิ์ เพราะว่ามัน buff ได้มากกว่านี้ไปอีกเรื่อยๆนะ โอเค ไม่เป็นไร ก็ถือว่า GG ครับ ติด top 3 top 3 ใช้ได้ เยี่ยมอยู่ rakanishu ผมเรียกชื่อมันถูกใช่ไหม <laughs> เรียกมาทั้งเกมเลย rakanishu rakanishu น่าจะใช่อ่ะแหละ นิชู นิชู something นิชูอ่ะ <laughs> ประมาณนี้ เอาละครับ ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้เนี่ยแหละ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันไหม ถ้าชอบสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แต่ถ้าอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ ช่องของ PunzaHoney Gaming ก็มีปุ่มสนับสนุนมาแล้วนะครับ สามารถที่จะกดได้อยู่ข้างๆปุ่ม Subscribe ถ้ากดแล้วก็จะได้รับสิทธิพิเศษ เช่น ได้รับตัวอีโมจิในการคอมเมนต์ และก็ยังจะได้รับเหรียญตราข้างชื่ออีกด้วยนะครับ แล้วถ้ากดให้ผมก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย นะ ไม่ให้เสียเวลาละ ผม PunzaHoney ขอลาทุกคนไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับผม